ครับ สวัสดีครับ เพิ่มเติมจากตัว เวิร์กช็อป ที่เป็นสอนสดนะครับ ที่เวลามันหมดไปนะครับ ผมก็เลย มาทำวิดีโอย้อนหลังนะครับ คือเราจะทำเป็นตัวนี้นะครับ ใส่โลโก้ให้กับแอปนะครับ ในตัววิดีโอนี้ ขั้นแรกก็ ไปดาวน์โหลดตัวโปรเจกต์ มานะครับ ตัวโปรเจกต์ นี่นะครับ แล้วก็ Copy โค้ดมาเลย นะครับ ทีนี้ก็ปิดลงไป นะครับ จากนั้นก็ ไปที่ตัว ต้องการที่จะเก็บไฟล์นะครับ ผมจะเก็บไว้ใน แป๊บหนึ่งหาก่อนครับ ผมสร้างไฟล์ไว้แล้ว นี่นะครับโน้ต ทีนี้ก็คลิกขวา เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ออกไป ครับ ทีนี้ก็คลิกขวา แล้วก็ git bash help นะครับ ทีนี้ก็พิมพ์คำสั่งนี้เลย git clone นะครับ clone นะครับ แล้วก็เอาตัวลิงก์มาวาง นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ผมก็ เคยสอนไว้แล้วนะครับ ในตัวคอร์ส ที่เป็นสด ตัวคอร์ส ที่สอนสดนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อให้มัน ให้เป็นตัวเล็กนะครับ Enter ลงมา จากนั้นก็เปิดตัวโปรแกรม Android มานะครับ นะครับรอสักแป๊บหนึ่ง ให้ตัวโปรแกรมมัน รันขึ้นมานะครับ ครับเมื่อรันได้แล้วนะครับ ก็ คลิก Open นะครับ แล้วก็หาตัวที่เก็บไฟล์ของเรา นี่นะครับ ผมเก็บไว้ในนี้ แล้วกดโอเค นะครับ ทีนี้มันก็จะได้หน้าตามาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ คลิกขยายตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรนะครับ แล้วก็ไปที่ lib ดับเบิลคลิกไฟล์นี้ ทีนี้ก็กด get นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เมื่อ get เสร็จแล้วมันก็จะเดี๋ยวตัวแดงๆนี้มันจะหายไป นะครับ นะครับรอสักแป๊บหนึ่งตัวแดงก็จะหายไป ครับแล้วก็เช็ค ว่ามันตรงไหนนะครับ ถ้าเป็นตรงนี้ผมก็จะแก้ ใส่โลโก้นะครับเป็นที่เวอร์ชันมัน นะครับ พอเราได้โปรเจกต์ตัวนี้มา เราก็ไปที่ตัว pub นี่นะครับ pub.dev เหมือนเดิม ผมก็จะก๊อปตัว ติดตั้งตัวนี้นะครับ ก๊อปตัวนี้ ไปวางไว้ที่ ก๊อปไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาที่ตัว Android ผมก็จะไปที่ pubspec นะครับ จากนั้นก็เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปิด ลบตัว colon ออกด้วย semicolon นะครับ ทีนี้ เมื่อได้แล้วนะครับกด pub get นะครับ ผมขออนุญาตลบ ตัวนี้ไป ก่อนนะครับ ทีนี้ ก็มาดูที่ doc มันอีก ใน document มันบอกว่าให้ก๊อปตัวนี้ ไปวางไว้หลัง dependency นะครับ ผมก็จะก๊อปไปเลย นะครับ นี่นะครับ ตัวบรรทัดที่ 38 นะครับ ก๊อปวางลงเลย นะครับ ทีนี้ เมื่อก๊อปเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลบตัวนี้ออก ยังไม่ใช่นะครับเมื่อก๊อปเสร็จแล้วก็หาตัวโลโก้มาไว้ในตัวโปรเจกต์นะครับ ผมก็จะหา โลโก้ผม นะครับ หาจากโลโก้หนึ่ง นี่นะครับเอาโลโก้นี้ ก๊อปมาเลย Copy นะครับ เมื่อ Copy เสร็จแล้วก็ มาที่ตัว Android Studio เหมือนเดิม จากนั้นกดตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ ตรงโปรเจกต์ของเรา แล้วก็ คลิกขวา แล้วก็ New Directory นะครับ ตั้งชื่อว่า IMAGE นะครับ ทีนี้ก็เอามาวางนะครับ คลิกขวาแล้วก็วางเลย แล้วก็โอเค โอเคนะครับ จากนั้นเราก็อ้างอิง path คล้ายๆกันกับตัวรับเข้าตัวนี้นะครับ อ้างอิง path เลย ผมก็จะอ้างอิง path ตามนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็กด pub get เลยนะครับ ถ้ามันมี error 0นะครับ ไม่มีอะไร ก็ก๊อปตัวนี้เลยนะ pub get นี่เราทำแล้วเมื่อกี้ ทีนี้เราก็ก๊อปส่วนนี้ไปถึงคำว่า main นะครับ ก็พอก๊อปแล้วก็ไปที่ Terminal นะครับ กลับมาที่ตัว Android Studio เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Terminal นะครับ Terminal ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็วาง Enter นะครับ ขึ้น Success แล้ว ทีนี้เราก็กด Run ดูว่ามันจะได้โลโก้ไหมนะครับ ก็รอตัวโปรแกรมมันรันสักครู่นะครับ ก็จะได้ตัวแอปมา ทีนี้เราก็ลองกดออกดูนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับ มันก็จะได้ตัวโลโก้ของแอปของเรามานะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ทีนี้ยังไม่เสร็จนะครับเราตัวแอปเราต้องเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ในที่นี้จะพาทำของAndroid ก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะในตัวโลโก้ตัวนี้มันจะ add เข้าไปใน iOS ให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนนี้แต่การเปลี่ยนชื่อนะครับ ต้องเปลี่ยนเฉพาะของมันเอง ผมก็จะเปลี่ยนของ Android ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัว iOS น่าจะมีอีก น่าจะมีในเน็ตนะครับ ให้ค้นหา ลอง search ดูนะครับ rename application Flutter rename application by iOS นะครับ ลอง search หาดูนะครับ ก็อาจจะมี ทีนี้เราก็มาทำกันเลยนะครับ ก็คือไปที่ตัวโฟลเดอร์ Android นะครับ แล้วก็ไปที่แอป จากนั้นก็ src แล้วก็ไปที่ main นะครับ ก็ไปที่ android mainframe.xml นี่นะครับ มันก็จะเห็น my note ก็เปลี่ยนชื่อไปเลย note นะครับ ทีนี้ก็กดเซฟ จากนั้นก็ ปิดตัว แอป แล้วก็รันใหม่ นะครับ อาจจะต้องลบตัว โปรแกรม ลบตัวแอปเก่าออกไปด้วยนะครับ ให้มันติดตั้งใหม่ นี่นะครับก็จะเปลี่ยนชื่อ